ต่อไปเป็นปฏิโลมปุจฉา เปิดหนังสือไปที่หน้าสองร้อยยี่สิบเก้า สันนิธาธรรมมาเคยเกิด สังสยะท่อนแรกแต่จักขาไม่ใช่กำลังเกิดท่อนที่สองจักขา อ่าเดี๋ยว ตอนนี้ผิดไป สังสยะท่อนแรกแต่จักขาไม่ใช่กำลังเกิดถูกต้องเลยนะ แต่ตรงนี้ต้องผิดตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายถูก สังสยะท่อนที่สองจักขาก็กำลังเกิดนะแก้ให้ด้วยนะสังสยะท่อนสองเนี่ยต้องเป็นเครื่องหมายถูก เริ่มต้นหาองค์ธรรมที่สันนิษฐานธรรมาเคยเกิดมาหมดเลยยกเว้นแต่สุทธาวาสเท่านั้น กามสองขาก็มารูปสองขาก็มาอสันสองขาก็มาอรูปสองขาก็มา เพราะว่า ระดับธรรมาเคยเกิดต้องมาหมด ยกเว้นสุทธาวาสนะ สุทธาวาสก็ยกเว้นในฐานะเป็นการสองปุคโล ไม่มีการเกิดซ้ำสองนะ จากนั้นสังสยะท่อนแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่จักขาไม่ใช่กำลังเกิด จำแพทเทิร์นของจักขาไม่ใช่กำลังเกิดอันเป็นการหนึ่งปัจจนิกได้ใช่ไหมว่ามีอยู่สามกลุ่มองค์ธรรมด้วยกัน จักขาไม่ใช่กำลังเกิดก็จะมีกำลังตายกลุ่มหนึ่งบกพร่องกลุ่มหนึ่งเกิดไม่ได้หรือกมดกลุ่มหนึ่ง ตามนั้นเลยนะเราก็จะค่อยๆดึงมาจากสันนิษฐาน จักขาไม่ใช่กำลังเกิดในฐานะกำลังตาย ดูซิมาหมดไหมมาหมดเลยกามตายรูปตายอสันตายอรูปตาย กามขาตายรูปขาตายอสันขาตายอรูปขาตายมาหมดทุกภูมิ มาหมดก็ต้องเป็นสังจะ ซึ่งย่อมาจากสัพเพสังจวันตานังนะ ต่อไปไปดู อีกกลุ่มหนึ่งก็คือบกพร่องจักขาไม่ใช่กำลังเกิดในฐานะบกพร่อง จำไว้เลยว่าบกพร่องเนี่ยบกพร่องได้เฉพาะในกามขาเกิดเท่านั้นนะ ก็มาดูว่า ในสี่ภูมินี้มีกามขาเกิดไหมมีกามด้วยมีขาเกิดด้วยอ่าก็ต้องมีบกพร่อง อะไรบกพร่องดูก่อนจากขาบกพร่อง ระดับจากขาบกพร่องก็มาหมดเลยนะหนึ่งสองสามเลยนะ ต่อไปไปดู จากขาไม่ใช่กำลังเกิดในนามหรือในฐานะเกิดไม่ได้หรือกมดก็คือภูมิที่จักขาเกิดไม่ได้ ก็กลับไปดูที่สันนิษฐานว่าในสี่ภูมินี้ภูมิไหนเป็นกมดของจักขาหรือภูมิไหนจักขาเกิดไม่ได้ก็จะเป็นอสันกับอรูป ความจริงได้ภูมิละสองขานะ เพียงแต่ว่าขาตายเนี่ย ของสองภูมินี้เนี่ยเราไปรวมกับสังจะไว้แล้ว ก็เหลือแต่ขาเกิดของอสันและอรูปเท่านั้นเราก็ดึงมาเนี่ยกมดได้อสันขาเกิดอรูปขาเกิด ส่วนองค์ธรรมสังจะนี่เจอมาบ่อยมากนะในปัจจนิกของการหนึ่ง ปุสีผลสี่ซึ่งกำลังตายในนี่สังเกตนะในกี่ภูมิเนี่ย ในยี่สิบหกภูมิ ในยี่สิบหกภูมิเว้นสุทธาวาสไปห้าไง จากสามสิบเอ็ดก็เหลือยี่สิบหกอันนี้ ต้องสังเกตไว้นะเพราะส่วนใหญ่สังจะเนี่ยสามสิบเอ็ดภูมิเลยนะ ถ้ามี องค์ธรรมแปลกๆนะหรือแปลกใหม่อย่างนี้ต้องทำการบ้านแล้วผู้นี้ทำการบ้านมาเลยนะ จักขาธรรมาปฏิปุอนุโลมะในการบ้านนะ ปุถุชนสี่ผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังตายในยี่สิบหกภูมินะ ถ้าตรงนี้เว้นได้ก็ดีเว้นสุทธาวาสภูมิห้าเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะ ที่เรียกว่าพังคกณตมังคีของจุติจิตสิบเก้าเจตสิกสามสิบห้ากามชรูปชีวิตนวกกลาภที่ดับครั้งสุดท้ายกับ ยี่สิบหกภูมิเว้นสุทธาวาสภูมิห้า ส่วนบกพร่องสามคนอันนี้เราคุ้นมากแล้วจะข้ามไปอสันขาเกิดก็คุ้นอรูปขาเกิดก็คุ้นข้ามไปเช่นกัน ไปหมวดหลังหมวดหลังต้องการอะไรจักขาก็กำลังเกิดนะแก้เครื่องหมายตรงนี้เป็นเครื่องหมายถูกให้ด้วยนะ แก้ให้ด้วยจักขาก็กำลังเกิด เราก็ดูตามที่เขาต้องการเขาต้องการจักขากำลังเกิดอันดับแรกต้องเป็นภูมิที่จักขาเกิดได้อันดับที่สองต้องเป็นขาเกิด ก็มีไหมล่ะมีกามขาเกิดมีรูปขาเกิดก็ดึงมาเลยกามขาเกิดรูปขาเกิด รูปเว้นสุทธาวาสตั้งแต่แรกแล้วนะไม่มีสุทธาวาสก็เว้นซ้ำอีกตรงนี้นะ กามรูปขาเกิดก็รวมเป็นปัญจขาเกิดตรงนี้ใส่ขาเกิดให้ปัญจหน่อยก็ดีกำลังเกิดในปัญจ องค์ธรรมก็ได้แก่ปุสีผลเสกขะสามอันมีจักขุเกิดได้อย่าลืมนะอันมีจักขุเกิดได้ซึ่งกำลังเกิดในปัญจโวการภูมิ ที่เรียกว่าอุปาทกณตมังคีของปัญจโวการปฏิสนธิจิตสิบห้าเจตสิกสามสิบห้ากามจักลาภสามเจ็ดสี่ กับ ปัญจโวการภูมิยี่สิบเอ็ดเว้นสุทธาวาสภูมิห้า ต่อไปเป็นวิสัชนาอย่างที่บอกมาเป็นประจำว่าวิสัชนาให้ดูประกบประกอบควบคู่เชื่อมโยงไปกันกับ องค์ธรรมของแต่ละหมวด หมวดแรกได้ตั้งสามชุดเราจะมาดูกันนะ ชุดแรกสังจะสังจะที่เจอบ่อยสัพเพสังจวันตานัง ชุดที่สองบกพร่องซึ่งเป็นขาเกิดในกามชุดที่สามกมดก็เป็นขาเกิดในอสันในอรูปขาเกิดเหมือนกันนะดูนะ บกพร่องก็ขาเกิด เกิดมาก็ไม่มีจักขา กมดอสันก็ขาเกิดอรูปก็ขาเกิดเกิดมาก็ไม่มีจักขาสรุปว่าองค์ธรรมสามชุดนี้เนี่ย บกพร่องก็ดีอสันขาเกิดก็ดีอรูปขาเกิดก็ดีเนี่ย เป็นขาเกิดก็เหมือนกันเกิดมาก็ไม่มีจักขาเหมือนกันสามารถรวมเป็นวิสัชนานะเดียวกันไปเลยว่าอะจักขุกานังอุปปัชชันตานังเนี่ยนะซึ่งก็เคยเจอมาแล้วแหละ คือถ้าเมื่อใด กมด มาขาเกิดขาเดียวอย่างนี้เราจะรวมเป็นวิสัชนาเดียวหรือวิสัชนาร่วม กับบพหรือบกพร่องไปเลยนะดังนั้น ตรงนี้เราก็รวมเป็นอาจักขุกานังอุปปัชชันตานัง ต่อไปหมวดหลังดูองค์ธรรมประกอบประกบไปด้วยได้ปัญจขาเกิดหรือกำลังเกิดในปัญจ ปกติเราก็จะวิสัชนาว่าปัญจโวการังอุปปชันตานัง นะดูเหมือนใช่แต่ว่าไม่ชัด เพราะอะไรเพราะว่า ชุดนี้เขาต้องการจักขากำลังเกิดเขาเน้นว่าจักขากำลังเกิดเราก็ต้องวิสัชนาตามนั้นว่าสจักขุกานังอุปปัชชันตานัง โดยไม่ต้องไปใส่ปัญจโวการังระหว่างนี้ แล้วก็ไม่ต้องมีอิตเรสังด้วย ทำไมไม่ต้องมีเพราะว่าหมวดแรกไม่ได้มีสุทธาวาสไปนะสุทธาวาสเนี่ยไม่ได้มาตั้งแต่สันนิษฐานแล้ว ก็เลยไม่ต้องมีอิตเรสังแต่องค์ธรรม หมวดหลังของคู่นี้ เหมือนกับองค์ธรรมหมวดหลังของคู่ที่ผ่านมาหรืออนุปุ แต่วิสัชนาไม่เหมือนกันนะคู่นี้หมวดหลังของคู่นี้ไม่มีอิตเรสังนะ ส่วนคู่ที่แล้วทั้งๆที่องค์ธรรมเหมือนกันนี่แหละ วิสัชนามีอิตเรสังนั่นเป็นเพราะว่าหมวดแรกของอนุปุนั้น มีสุทธาวาสไปหมวดหลังจึงต้องใส่คำว่าอิตเรสังเข้ามาเพื่อให้รู้ว่าเว้นสุทธาวาส แต่หมวดหลังของปฏิปุคู่นี้ นะไม่ต้องใส่อิตเรสังเพราะว่าหมวดแรกของคู่นี้ ไม่มีองค์ธรรมที่เป็นสุทธาวาสไปนะอันนี้ก็สังเกตไว้ อย่างที่บอกนะให้ทำการบ้านมาเลยนะมันมีจุดที่ แปลกๆอยู่อย่างสังจะไม่ได้มาหมดแล้วก็วิสัชนาหมดหลังก็ไม่มีอิตเรสังนะ เอาละเราจะมาอ่านไปพร้อมๆกันนะเปิดหน้าเท่าไหร่เนี่ยสองสองเก้า เป็นปฏิโลมะปุจฉาอนุโลมะใน ยัสสาวาปนายตถาธัมมายตนังอุปชิตถาตัสสะตัตถะจักกายตนังอุปัชฌติติ หรือว่าธัมมายตนะเคยเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด จักกายตนะก็กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนาสัพเพสังจวันตานังอาจากกุกานังอุปปัชชันตานังเตสังตัทธะ ธัมมายตนังอุปชิตถะโนจะเตสังตัตตะจักกายตนังอุปชติ สะจักขุกานังอุปปัชชันตานังเตสังตัทธะ ธัมมายตนันจะอุปชิตถะจักกายตนันจะอุปชติ เมื่อบุคคลเหล่านั้นทั้งหมดกำลังตาย และบุคคลที่จักขุเกิดไม่ได้เหล่านั้นกำลังเกิดในภูมินั้น ธัมมายตนะเคยเกิดแต่จักขายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้น บุคคลที่มีจักขุเกิดได้เหล่านั้นกำลังเกิดในภูมินั้น ธัมมายตนะก็เคยเกิดจักขายตนะก็กำลังเกิด องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ปุถุชนสี่ผลบุคคลสี่ ซึ่งกำลังตายในยี่สิบหกภูมิที่เรียกว่าภังคกณตมังคีของจุติจิตสิบเก้า เจตสิกสามสิบห้ากามชรูปชีวิตานวกกลาภที่ดับครั้งสุดท้ายกับยี่สิบหกภูมิเว้นสุทธาวาสภูมิห้า ทุกติอเหตุกาบุคคลหนึ่งที่เป็นโอปปาติกะอันจักขุเกิดไม่ได้ซึ่งกำลังเกิดในอบายภูมิ ทุกติอเหตุกาบุคคลหนึ่งสุคติอเหตุกาบุคคลหนึ่งที่เป็นสังเสทาจาและคัปปเสยกะ อันจักขุเกิดไม่ได้ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิ ทุกติอเหตุกาบุคคลหนึ่งสุคติอเหตุกาบุคคลหนึ่งที่เป็นคัปปะเสยกะผู้จะตายในระหว่างจักขุยังไม่เกิด ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิที่เรียกว่าอุปาทกนธมังคี ของอเหตุกะปฏิสนธิจิตสองเจตสิกสิบกามจักลาภสามหก กับกามภูมิเบื้องต่ำหก สุคติอเหตุกาบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังเกิดในอสัญญาสัตตภูมิที่เรียกว่า อุปาทกนธมังคีของชีวิตานาวกกลาภที่เกิดในขณะแรก กับอสัญญาสัตตภูมิหนึ่ง ติเหตุกาปุถุชนหนึ่งผลเสกาบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดในอรูปภูมิ ที่เรียกว่าอุปาทกนธมังคีของอรูปาวจระปฏิสนธิจิตสี่ เจตสิกสามสิบกับอรูปภูมิสี่ และ ปุถุชนสี่ผลเสกาบุคคลสามอันมีจักขุเกิดได้ซึ่งกำลังเกิดในปัญจโวการภูมิ ที่เรียกว่าอุปาทกนธมังคีของปัญจโวการะปฏิสนธิจิตสิบห้า เจตสิกสามสิบห้ากามชกลาภสามเจ็ดสี่ กับปัญจโวการะภูมิยี่สิบเอ็ดเว้นสุทธาวาสภูมิห้า องค์ธรรมของสันสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น